ขออนุญาตสัมภาษณ์เป็นภาษาอีสานนะครับ เนื่องจากผู้ให้สัมภาษณ์อาจจะไม่สะดวกพูดภาษากลางนะครับ
ครับ
ขออนุญาตแนะนำชื่อนะครับ
ผม ชื่อสันติหาญอาสาครับ
ครับ รู้จักท่านพระอาจารย์นานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
โอ้แล้วที่ได้รับความเมตตาหรือว่าพบปาฏิหาริย์แล้วนี่เป็นยังไงนะครับ
ปาฏิหาริย์เลาครับ มันหลายอย่างครับ
ครับ
ไอ้ สิสัมภาษณ์ผู้อื่นได้บ่ครับนี่ผมเขินกล้องไหมครับ
นะ เอาเนี่ยบ่ตื่นดอก
<laughs>
บ่ต้องมองบ่ต้องคิดว่าถ่ายรูปกับเว้ากันธรรมดานี่ล่ะ
ครับ
ที่ว่าเห็นปาฏิหาริย์แล้วนี่เห็นปาฏิหาริย์แบบใดครับ
เห็นปาฏิหาริย์แบบว่าเลาสามารถเอิ้นคนเข้ามาวัดได้ครับ ได้ยินเสียงเลา
มันเหตุการณ์เป็นจั่งใดคือว่าเอิ้น
เหตุการณ์แบบว่าผมกำลังกวาดบ้านอยู่เรือนครับ
อืม
ได้ยินเสียงเลาแบบว่า สันสัน เอิ้น เอิ้นคือจั่งเอิ้นเข้ามานี่ครับ ผมเลยนำมา
อืมอืม
พอแต่มาฮอด พอแต่เห็นผ้าเหลืองเลาเท่านั้นครับ
อืม
ไอ้เสียงที่ได้ยินนี่หายไปเลย แล้วก็
อ๋อ
ผมเลยไปถามเลาว่า อาจารย์นั่นเอิ้นผมมาหยังครับ เอิ้นมาเอาน้ำปั่นมาครับ
อื
<chuckles> เพิ่นเอาน้ำ
มโอ้เราได้ยิน
แม่นครับ
เต็มรูหูเลยติเหมือนกับเราคุยกันจั่งซี้นี่
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ อัศจรรย์เดะเนาะแต่นี่
ครับ
แล้วเมตตาด้านอื่นใดที่เคยพ้อ
มันก็แล้วแต่ประสบการณ์ของไผของมันครับ แนวนี้
บ่ที่เจ้าเกิดขึ้นกับตัวเจ้าสันติเองอะ
ถามจ้อจ้อนี่ผมคิดบ่พ้อแหล้วครับ <chuckles>
ครับเอาค่อยๆคิดเอา
เรื่องแบบนี้บอกได้อยู่ครับ
ได้เล่าสู่นะเพราะเราเป็นฆราวาสเราบ่ได้เป็นพระ
ครับ
เราเว้าได้
<laughs> มันนึกบ่ออกครับ
ติ
ครับ
บ่ที่เพิ่นเคยสุที่เจ้าเคยเห็นคนมาขอให้เราสงเคราะห์นะ มีเรื่องใดแหน่ที่เห็นผล
ส่วนมากเป็นลูกศิษย์เลา ซุมมาขอ ซุม อั่น ล้มละลายมาจั่งซี้ครับ มาขอให้เพิ่น
อืม
เมตตาจากเพิ่น เพิ่นก็ฟื้นคืนมาได้ครับ ซุมจากที่ล้มละลาย
โอ้ โอ
ครับ
้ พวกที่มีปัญหาด้านการเงินการทอง
แม่นครับ
โอ้มาขอเมตตาเลา
แม่นครับ
เคยเห็นเหตุการณ์บ่ว่าเรื่องราวมันเป็นแบบใดที่ว่าเขาล้มละลายแล้วมันดีขึ้น
นี่ครับ ไอ้ที่เพิ่นเอารถ หกล้อนี่มาถวายนี่
อื
ซุมนี้
ม ชีวิตเพิ่นเป็นจั่งใดครับตอนแรก
ผมก็บ่รู้ครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของเพิ่นครับบัดนี้
อืม
ครับ
โอ้แต่รู้แต่ว่าเขาประสบผล
แม่นครับ
ร้ายๆกับชีวิตเกิดขึ้น
แม่นครับ
พอมากราบท่านอาจารย์แล้วก็ดีขึ้น
แม่นครับ
โอ้เขาเลยได้เอารถมาถวายเลย
ครับ
อื มโอเคโอเค <laughs> โอเคครับ ไอ้เกี่ยวกับไอ้การทำมนต์พิธีเสริมชีวิตเสริมชะตานี่ต่างๆที่ ผู้คนมากราบ มาคารวะท่านขอเมตตาจากท่านนี่ ก็หลายๆคนก็ชีวิตดีขึ้น อย่างตาสันบอกให้ฟังไอ้เนี่ยไอ้คนที่ว่าเอาบริจาคไอ้ รถเครนยกไม้นี่ก็แต่ก่อนก็ล้มเละล้มเหลวนี่
อือๆๆๆ
อาจารย์ใช้พลังงานตัวใดครับไปถึงไปดุลไปดันชีวิตเขาจากที่ว่าง่ายจากล้มละลายให้กลับ มาดีขึ้นนะครับ
อันใดที่เสริมกำลังจิตกำลังใจเขาได้เนาะ คือเขาว่าอาจารย์เฮ็ดอันนั้นให้แหน่เฮ็ดจั่งซี้ให้แหน่ว่าซั้นว่า ถ้าช่วงที่เขาจิตตกหรือกำลังใจกำลังจิตเขาตกเนี่ย ถ้าเขาอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถ้ามันเป็นการเสริมจิตเสริมใจเขาให้มันดีขึ้นได้เนี่ยนะ มันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเขามันดีขึ้นได้เราก็เฮ็ดอันนั้นล่ะให้เขา เออนะเฮ็ดพิธีนั้นล่ะให้เขา
อืมในสิ่งที่เขา
อืม
มาแจ้ง
แม่น
มาแจ้งว่าเออผมมีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เออ
หรือว่าผม
ก็เอาตามจุดที่เขา
อ๋อ
ประสบนั่นล่ะ
อ๋อคือต้องรู้ปัญหาของเขาก่อนว่าเขาติดขัดตัวไหน
อืม มันขึ้นอยู่เขาสิเปิดบ่เปิดเดะ พระเรานี่
อืม
ผู้อื่นบ่ว่าเดะแต่ว่าส่วนของพระอาจารย์นี่มันบ่แม่นว่าสิไปหาท้วงเอาเรื่องของโยม
ครับผม
มันขึ้นกับโยมสิมาเว้าให้พระฟังบ่จั่งซี้นะ
ก็อยู่ที่ว่า
อืม
คุณเปิดเผย
เออ
ให้ได้รับรู้ปานใดถึงสิแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด
แม่นบ่แม่นว่ามาแล้วสิท้วงเรื่องของโยมอยากรู้เรื่องของโยมสู้รู้เรื่องของโยมบ่แม่นเดะ
อืม
เออมันแล้วแต่เขาเขาสิเว้าบ่เว้าเรื่องของเขา
โอ้งั้นแสดงว่าถ้าไปหาหมอก็เหมือนก็ต้องบอกอาการให้หมอทราบเออ
เออนั่นล่ะ
ตัวเองเจ็บขาแต่ว่าบอกโอ้ฉันปวดท้องเหลือเกินมันก็บ่ถูกจุด
เออ อืม แม่นมันก็เป็นเรื่องของเขาแม่นบ่เขามีปัญหาหยังเขาอยากเว้าให้เราฟังเขาก็เว้าเขาบ่เว้าก็แล้วแต่ของเขา
อ๋อแสดง
เราบ่ได้ไปหาสู้รู้เรื่องของเขา
อืม
แม่นบ่
ครับ
บางเทื่อรู้ว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี่มาจั่งซั้นจั่งซี้นี่สิไปเว้าไปทักไปท้วง บางเทื่อเฮ็ดให้กำลังจิตกำลังใจเขาถดถอยนะเขาตกลงก็มีจั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องนี่ มันเป็นเรื่องของโยมบ่ต้องเป็นต้องไปสู้รู้เรื่องของเขา
อืม
เขาอยากให้เรารู้เขาสิเว้าให้เราฟังเองดอก
อืมเราก็ค่อยแก้ในจุดนั้นให้เขา
เออเขาสิถามเองดอกแม่น เออนั่นล่ะ ก็ฟังเขาเว้าเขาสิเว้าหยังเขาสิเรื่องของเขาเขาสิเปิดบ่ บ่แม่นสิไปเว้าปบๆๆๆๆให้เขา
ครับถึงแม้บางทีเราก็รู้อยู่แต่เราก็บ่สมควรเว้า
อืม <laughs> เออถ้าเว้าแล้วเฮ็ดให้เขาวิตกจริตเฮ็ดให้เขาคิดหลายเฮ็ดให้เขาบ่สบายใจก็อย่าไปเว้า
อืม
เอออย่าไปเว้าอย่าไปท้วง เนาะมันเฮ็ดให้เขาคิดหลายแล้วก็บ่สบายใจเขามันบ่ถูกเดะ
ครับ
อืมนั่นล่ะ
อืม
มาว่าแต่จะไปแต่ว่าไปแต่ละบ่อนเนี่ยหนึ่งอิ่มอกอิ่มใจว่าได้เฮ็ดบอกเฮ็ดบุญปีติเกิดความปีติเกิดความสบายใจกลับออกไปจั่งซั้นมันยังแม่นนะ เอออันนี้โอ้ยบางเทื่อเห็นได้ยินว่าพระนั่นเพิ่นท้วงว่าจังซั่นจังซี่เห็นหลายแล้วเด้
อ๋อวิจิตรไอ้
วิตกจริตบัดนี้ว่าแหน่เพิ่นคือท้วงจังซั่นว่าเดี๋ยวอันถูกไม้คีบคอเดี๋ยวถูกตกคอขาดเดี๋ยวถูกอันนั้นอันนี้นี่พ้อหลายแล้ว
เออ อืม อืม
ก็ถามว่าผู้ใดเว้าให้ฟังพระเพิ่นท้วงจังซั่นจังซี่แน่
ใจมันก็วิตกแล้ว
คนเฮานี่มักเอาอันคำเว้าอันบ่ดีนี่มาใส่ใจเจ้าของ
แม่นครับ
เอาคำเว้าบ่ดีผู้อื่นมาใส่ใจเจ้าของแล้วก็มักเก็บความบ่ดีน่ะไว้ในใจเจ้าของคิดบัดนี้ เออน่ะ ถ้าเว้าเรื่องดีเรื่องนั้นน่ะแล้วแล้วเลยเดะยิ้มหัวมันแล้วเลยบ่ได้คิดหลาย
ครับ
แต่ว่าถ้าเว้าเรื่องบ่ดีนี่โอ๊ยเก็บไว้เป็นปีๆก็บ่แล้ว
อืม
นั่นล่ะ
แต่ว่าผมเห็นศาสตร์ พ้นองค์ไอ้เขาเรียกเครื่องประกอบของอาจารย์ที่สงเคราะห์ญาติโยมมีก็บ่กี่อย่างนะอย่างมีน้ำมนต์มีด้ายผูกแขน มีน้ำมันมีสีผึ้ง
อืม
มีเหรียญเนี่ยก็บ่กี่อย่าง
อืม
แล้วเป็นหยังคือบางอย่างมันคือไปอนุเคราะห์สงเคราะห์ชีวิตคนได้ครับ
เฮ็ดให้มันยากมันก็ยาก
อืม
เฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่าย เออถ้าเว้าง่ายๆสมมุติไทบ้านเราสิไปแต่งของแต่งเครื่องมันยากนี่ โอ้
ครับ
ถ้าสิไปเอามาหมดเนี่ย ก็หมดเงินหมดทองไป
อืม
เพราะฉะนั้นบางเทื่อเฮ็ดพอเป็นพิธีให้เขาสบายใจแต่จุดใหญ่
ครับ
เป็นการเชิญครูบาอาจารย์พู้นน่ะมาช่วย
อ๋ออ๋ออันนี้ขอน้อมบารมีเพิ่น
เป็นการเชิญนั่นเป็นการเชิญ อันสายญาณครูมาหนุนมานำมาช่วยมาเกื้อมาหนุนพู้นน่ะ
โดยเราแผ่ไปในอักขระเลขยันต์ที่จารในสิ่งของนั้นให้ไป
อืมแต่จานในสิ่งของก็สร้างจานในโตคนก็สร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือกำหนดก็คือการอธิษฐานก่อนพรวดออกไปแม่นบ่
ครับผม
นั่นล่ะ บ่แม่นเฮ็ดไปพอเป็นพิธีพอเป็นอักขระพอเป็นเลขเป็นยันต์จังซั้นพอเขียนยันต์ได้เป่ายันต์ได้บ่แม่นเดะ เนาะ
ครับ
กำหนดน่ะในอันเชิญญาณครูเข้าไปเกื้อหนุนลูกหลานให้ผ่านวิกฤตให้นั่นให้นี่เราก็ว่าไป
อืมขอเมตตาบารมี
เนาะ เออ
ครับถ้าถามลึกต่อไปเราที่อัญเชิญ
นะ
ครูบาอาจารย์นี่บอกได้บ่ครับอัญเชิญนี่คือโดยรวมทั้งหมดเลยหรือว่าเฉพาะเจาะจงครับ
อัญเชิญนี่ในส่วนของพระอาจารย์เนาะ
ครับ
แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ครับ
เราก็บอกว่าครูบาอาจารย์เนาะ แต่ละมื้อหรือแต่ละกิจหรือแต่ละศาสตร์แต่ละสายนี่ ครูบาอาจารย์นี่ แล้วแต่องค์เพิ่น
อ๋อ
แล้วแต่องค์เพิ่นสิมาเมตตา
อ๋อ
อืม
แสดงว่าเพิ่น อ้าวแต่นี่แสดงว่าคนที่มาหาแต่ละคนนี่ ครูบาอาจารย์นี่เพิ่นสิมาของเพิ่นเองติครับ
แม่น
อย่าไอ้พอน้อมจิตปุ๊บส่วนไอ้ผู้นี้สมมุติว่ามีปัญหาด้านสุขภาพ
อืม
ขอน้อมจิตถึงครูบาจุ๊บครูบาอาจารย์ท่านที่เก่งด้านเกี่ยวกับสุขภาพรักษาโรคภัยไข้เจ็บเพิ่นก็สิมาแผ่พลังให้
อืม แม่นแหละครูหวานครูยาครูเอ็นครูหนังครูกระดูกครูอาการ32นี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออ ศาสตร์ในด้านนั้นทันที
ถ้าเกิด อ๋อแต่ถ้าเกิดบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับค้าขายบ่ดีก็สิเชิญครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่ง
แม่น
ที่มีความชำนาญเกี่ยวกับโชคลาภค้าขาย
แม่นเฉพาะด้าน
อ๋อ
เออเฉพาะด้าน เชิญเฉพาะด้านมันขึ้นอยู่กับเรากำหนดนะ
ครับ อ๋อครับ
มันขึ้นอยู่กับเรากำหนดมา เพราะว่า พอกำหนดมาแล้วเขาก็เอาดึงพระคาถาเพิ่นเอามาใช้แม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็มาจั่งซั้น
อืม
เออ คำว่าเป็นสายเป็นเขาว่าเป็นสายเป็นอันนี้มานี่มันก็ขึ้นอยู่กับเรากำหนดมา แต่ว่าเราบ่ได้ว่ากำหนดว่าองค์นั้นองค์นั้นองค์นั้นกำหนดบ่ได้เดะ
โอ้คือขอเราขอครูบาอาจารย์ ขอมาโปรดมา
เพิ่นก็แผ่ออกมาคือกันเพิ่นก็อัน แผ่อันบารมีแผ่บุญแผ่อันกุศลของเพิ่นออกมาคือกันเมตตาออกมาคือกันจั่งซี้นะ
ครับผม
ก็แผ่เพราะว่าเราไปขออัญเชิญมาแล้วก็ขอความเมตตาจากเพิ่นเพราะว่าอักขระที่เราใช้หรือพระคาถานี่เราก็ขอความเมตตาจากเพิ่นมา
อืม อืม ครับ
ช่วยสงเคราะห์ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลาน
ครับ
นะให้เพิ่นแล้วจั่งซั้นแล้วจั่งซี้ก็ว่าไป
อืม
เราก็ต้องอธิษฐานออกมาจั่งซั้น
แต่ว่ามนต์คาถาไอ้ต่างๆที่ท่านอาจารย์สวดให้แต่ละคนนี่บ่ได้อ่านจากตำรามาบ่ครับ
บ่มี
มันขึ้นมาจากสภาวะจิตเอง
เออ
อ๋อแต่ว่าผมได้ฟังของท่านอาจารย์นี่มันก็เหมือนกับบทสวดของหลายๆครูบาอาจารย์เอ๊ยบ่แม่นก็เหมือนกับที่มีในตำรานะครับแต่ว่าของอาจารย์นี่บ่เคยได้อ่านสวดมนต์จากตำรา
มันมีน้อยมากที่พระอาจารย์เอาจากตำรามานี่
อืม
ตำจากครูบาอาจารย์ส่วนมากที่ขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลย
นั่นน่ะแต่นี้พอผมมาตรวจคำสวดคำคาถาที่อาจารย์สวดเนี่ย
อืม
มันกลับไปตรงกับหนังสือหั้นเดะ
อืม
ผมก็เลยสงสัยว่าอ้าวหรือว่าอาจารย์ไปศึกษามาจากตำราแล้วเอามาท่อง
อืม
ตอนนี้
บ่
แต่มันถามว่ามันตรงกันกับครูบาอาจารย์ที่มีการบันทึกไว้
มันมีแหน่บ่มีแหน่มันตรงแหน่บ่ตรงแหน่ แต่ว่าอันถ้ามันตรงมันก็สิผิดเพี้ยนออกไป
อืม
บ่กี่โตก็มีจั่งซี้น่ะ
โอ้ปลีกย่อยออกไปขยายออกไป
บางเทื่อเคยให้ลูกศิษย์บันทึกไว้เวลาสวดบทต่างๆหรือเวลาเขามาขอต่างๆจั่งซี้น่ะ
ครับ
มันก็สิขึ้นมาเดี๋ยวนั้นจั่งซี้น่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ มีบางช่วงที่เรา อั่น สวดที่เราอั่นเรียนมาตามตำรา
ครับ
เพราะว่าเราเคยเรียนจากตำรามาก่อนจั่งซี้นะ
ครับ
มันก็มีบางช่วงบางเวลาที่เราสวดจากตามตำราออกมาก็มี
อืม
มีคือกันบ่แม่นบ่มีเดะ
มันแล้ว แต่ละเหตุการณ์แล้วแต่บุคคลที่
มาเสริมกันหนุนกันเข้าไป
ครับอืม
มาเสริมกันเข้าไปแต่ว่าส่วนมากก็คือบทสวดนอกตำราทั้งนั้น
อ๋อแล้วแต่อำนาจพลังครูบาอาจารย์ที่ให้สวดบทใดออกมา
อืม อืมนั่นล่ะ
อืม
ส่วนมากก็สินอกตำราทั้งหมดนั่นล่ะ
ครับ
เออ
ถ้านับเป็นตัวเลขครูบาอาจารย์ที่
โอ้หลายเดะ
หลายเดะครับโอ้บ่สามารถว่ามีกี่ท่านกี่ท่านกี่ท่านโอ้
บ่เคย ตอนนั่งเคยเอามาเขียนไว้
อืม
เคยมาบันทึกไว้เลยเรียงไว้เลย
ครับมีท่านใดท่านไหนแน่เนี่ย
แม่นเคยเขียนมาบันทึกไว้บันทึกไว้บันทึกไว้คืนนี้มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้นี่โอ้
ได้มาจากท่านนั้นท่านนี้ท่านนี้
แม่น บัดนี้เวลาอยากรู้ กำหนดถามชื่อแม่นบ่ รู้ไปทำไม เนี่ย
อืมอืม
จะรู้ไปทำไม บาดนี้บางองค์บางท่าน เดี๋ยวก็จะรู้เอง
อืม
เนี่ย บางองค์บางท่านก็ยิ้มซื่อๆเนี่ย
อืม
ก็เลยว่า ถ้ามันไล่หมดนี่ก็โอ้ว่าซั่นดอกว่ามันหลาย
<coughs>
ก็สิเชิญมาแม่นบ่
ครับ
เขาก็เลยต้องว่าครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์แม่นบ่
โอ้ก็เลยสิไปจำไอ้ระบุจำ
แม
นวน่บ่ได้
น ก็เลยว่าครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ทุกๆสรรพวิชาที่คอยสอนสรรพวิชาแก่ข้าพเจ้าเนี่ยน้อมจิตอัญเชิญองค์ท่านองค์ใดองค์หนึ่งที่มีกิจวันนี้นะเนาะ เชิญมาองค์มาแผ่บุญฤทธิ์บารมีฤทธิ์แด่ลูกศิษย์ลูกหา
คนนี้ที่มีปัญหาด้านนั้นด้านนี้ก็ว่าไป
เฮาสิมาไล่เอ่ยชื่อเอ่ยชื่อนั่นโอ้ยบ่แม่นเลยบ่
อ๋อโอ้แต่ตอนที่อาจารย์เคยนั่งเล่นๆนับเล่นๆนี่ตอนนั้นคิดว่าประมาณจักองค์ครับตอนที่นั่งนับเล่นๆตอนนั้นนะ
ป๊าดโธ่
เป็นร้อย เกินบ่
มันเศร้าเลยแหมมันหลายแหม
โอ้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนเพิ่นบอกว่าสิรูปไปทำไมบ่ได้ประโยชน์
แม่นมันบ่มีประโยชน์หยังให้เพิ่นมานี่ก็ดีแล้วจังซี้นะ
โอ้ เออได้จั่งซี้ก็ดีแล้ว
ลูกขอกราบความเมตตาขอกราบอนุญาตทราบนามแห่งครูบาอาจารย์
<laughs> โอ้จนเพิ่นได้มาบอกว่านับไปก็บ่ถ้วนดอกมันบ่ครบเออ
เพิ่นก็ว่าจะรู้ไปทำไมเนี่ย
เออ
เฮาก็อึกคือกันแต่ว่าบางองค์ก็บอกเด้
อ๋อ
บางองค์ก็บอกเด้
ครับ
<laughs> จะรู้ไปทำไม
โอ
บางนั่นก็ยิ้ม
้
แต่ครูบาอาจารย์เราก็ว่า ถ้าท่านเมตตาแล้วก็ดีแล้วอย่างนี้นะ
ครับผม
แล้วบางนั่นก็มาก็หนวดยาวมา
โอ้
เหลืองใส่ผูกแขกหัวแขกมาก็มีแต่ห่มเหลืองมาเลยเด้
อืม อืม อืม
แต่ว่าหนวดนี่ขาวยาวออกมาเลยมาหา
โอ้แล้วแต่ละรูปลักษณ์แต่ละ
แม่น
นามแต่ละท่านบ่คือกัน
บางนั่นก็ ห่มกักมาแต่ว่าผิวคล้ำเมี่ยมเลย
เออ
อันส่วนมากอันนี้ติดทางอันทางเขมร
อืม
นำมา ครูบาอาจารย์ท่าน
ทางลาวมาบ่ครับ
ฮะ
ทางลาวมาบ่ครับ
มี
โอ้
มา
อินเดียล่ะครับ
มีมา
แล้วทางไอ้เขาเรียกว่าอิสของทางอิสลามนี่มาบ่ครับ
มี
ครูบาอาจารย์อ้าว โอ้แสดงว่าทางโลกวิญญาณนี่เขาบ่ได้เจาะจงว่าคุณเป็นภิกษุศาสนาพุทธฉัน
บ่ บ่
บ่ได้เกี่ยวในโลกวิญไอ้โลกสภา
บ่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 เกี่ยว
อ๋อ
บ่เกี่ยวถ้าองค์พระโพธิสัตว์เนี่ยเพิ่นเปิดน่ะ
อ๋อบ่
ทั่วเลย
อ๋อบ่ได้เจาะจงว่า
บ่
คุณอยู่ในเพศศาสนาอิสลามคริสต์พุทธ พราหมณ์โอ้บ่ได้เกี่ยวเพิ่นบ่ได้มองแบบนั้นครูบา
เทื่อแรกก็สงสัยไหม
ครับ
เทื่อแรกก็สงสัยว่าเอาเป็นหยังคือมาแนวนี้ฮะเป็นหยังคือเจาะจงว่าต้องได้แนวนี้แนวนี้จังซี่นะ
อืม
ธรรมะหรือการสร้างคุณงามความดีเนี่ย ไม่เลือกเชื้อชาติไม่เลือกศาสนา
อืม
ไม่เลือกลัทธิสิ่งไหนที่เป็นความดีงามเนี่ย นั่นแหละคือบุญเห็นบ่สิ่งไหนที่สร้างความดีความงามนั่นแหละคือบุญ บาดนี้เฮ็ดจังไดบาดนี้ถ้าเราไม่ สวดแบบนั้นไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้เนี่ย เราจะโน้มน้าวเข้ามาหาพุทธะไม่ได้ เราจะบอกในรูปแบบการปฏิบัติธรรมเพื่อให้พ้นทุกข์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณงามความดีหรือการปฏิบัติเนี่ยไม่เลือกเชื้อชาติไม่เลือกศาสนา
อื ม
ทุกคนมีสภาวะที่จะเข้าถึงพุทธะหมดเข้าถึงความดีงามหมดมันว่า
ครับ
นี่แหละ เราก็เลยเข้าใจตอนเป็นพระเนี่ย
อืม อ๋อครับ
ทำไมถึงได้แบบนี้อย่างนี้ไหม
อื
ทำไมถึงเป็นแบบนี้เนี่ยนะ
ม ครับ
เราก็เลยเข้าใจว่าโอ้ ไม่เลือกเชื้อชาติไม่เลือกศาสนาไม่เลือกรูปแบบเด็กผู้ใหญ่ไม่เลือกลัทธิไม่เลือกหญิงและชาย ทุกสภาวะทุกเชื้อชาตินี่ พร้อมที่จะเข้ามาศึกษาใน รูปแบบของพุทธศาสนา
อื
ในรูปแบบของพุทธเจ้า
ม อืม
เนี่ยทั้งหมดเลย
โอ้คือในโลกสภาวะทิพย์นี่เพิ่นบ่ได้แยกแยะมันมีแต่โลกมนุษย์ที่แยกแยะกัน
นะ แม่น
อืม
ก็ผู้เฮ็ดบุญกับบุญผู้เฮ็ดบาปกับบาปจังซี่นะ
ครับผม
เอ้า ฆ่ากันมันก็ฆ่ากันทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทุกลัทธิแม่นบ่คือกัน
อืม
พระก็ยังฆ่ากันแม่นบ่
ครับ
พระก็ยังฆ่ากันพระก็ยังตีกัน
อืม
เห็นบ่เอาเนี่ยฝรั่งก็ยังมาบวชกับพระอาจารย์แม่นบ่
ครับ
นั่นก็คือกันฝรั่งก็ไปบวชหมู่อื่นก็มีคือกัน
อืม อืม
ฝรั่งก็ปฏิบัติ ไอ้สมาธิคือกัน
ครับผม
เห็นบ่ ศาสนาอื่นก็เป็นคือกัน
อืม
แต่ว่าของพุทธะเนี่ยคือพ้นทุกข์ทำยังไงจึงเข้าสภาวะการพ้นทุกข์
ครับ
เห็นบ่ สอนพระนิพพานสอนการพ้นทุกข์สอนเลิกละลดกิเลสแต่การเลิกละลดกิเลสหรือการอะไรพวกนี้ ส่วนมากนี่ก็บ่ต่างกัน
ครับผม
แต่สภาวะธรรมอันไหนนี่สิต่อยอดไปสูงกว่านั้นไปหลายกว่านั้นเห็นบ่
อืม
มีพุทธศาสนาซั่นเด้เพราะฉะนั้น
อืม
บ่ว่าชาติใดก็สร้างเนาะชาติใดก็สร้างขึ้นมา ถ้าเฮาบ่ได้คือเขาว่าไงเฮาถ้าเฮาบ่ได้ภาษาอังกฤษแม่นบ่
ครับ
เฮาสิไปสอนเขาเว้าภาษาอังกฤษได้จั่งใดถ้าเฮาบ่เรียนรู้มาก่อนแม่นบ่
ครับ
นั่นแหล้ว ถ้าเฮาบ่ได้ภาษาจีนนี่เฮาสิไปเมืองจีนเฮาสิไป บอกลูกศิษย์ลูกหาจั่งใดนี่แม่นบ่เฮาก็ต้องได้แนวหมู่นี้มาก่อน
อืม อื
เฮาจั่งไปบอกเขาได้สอนเขาได้แม่นบ่
ม เอาถ้าผมว่าประมวลความเข้าใจผมนี่อย่างไอ้ที่มาที่ไปของฉายาของท่านพระอาจารย์คือครูบาพันบทก็คือมาจากสาเหตุนี้แหละมั้งครับที่มัน ถ้านับกันจริงๆถ้าเอามาเขียนเป็นตำรา แต่ละบทแต่ละบทนี่ผมว่ามันน่าจะเกินพันบทอยู่มั้งครับ
โอ้มันหลายเด้
เป็นแสนเป็นล้านบทได้แล้วมั้งครับเพราะว่ามันบ่แม่นแต่ของพุทธนะครับมันรวมของพราหมณ์ของซิกข์ของอิสลามคริสต์
แม่น แม่น
แล้วก็ศาสนาใน
แม่น
ก่อนพุทธกาลอีกเยอะแยะ ลัทธิต่างๆอีก
มาฟังตอนนั้นงานไหว้ครู
ครับ
15 เมษายนของทุกปีเนี่ย
เออ
จะสวดให้ฟังส่วนต่างๆ แต่ว่า ก็แล้วแต่ที่พระอาจารย์สิสวดเพราะว่ามันได้แล้วเนาะถ้า
ครับ
อย่างนั้นทางผู้บักเขือทางอันนั้นผู้บักเขือมานี่ก็
อืม
ผีเขมรนี่ก็เอาเขมรให้มาเลยนี่นะ
โอ้ <laughs> โอ้เอาคาถานี่
เออ เออคาถานี่กันเลย
สวดให้เลย โอ้
บ่ต้องไปย้านมันจั่งซี้บูเข้าไปจั่งซี้แม่นบ่
เออเออ
เออแต่ทางอันร้านค้าของคนจีนแม่นว่ามาเราคืออยากสวดจีนเราก็เฮ็ดจีนไป
เอาแม่กวนอิม
สวดพระคาถาของจีนไป
เออถ้าของจีนนี่เอ่ยนามของท่านใดครับเป็นเจ้าแม่กวนอิมบ่ครับถ้าเอ่ยชื่อ
ของ องค์พระแม่เปิดก่อน
อ๋อครับ
อันนี้ถือว่าสูงสุดแล้วล่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเพิ่นเปิดแล้วมันก็ได้หมด
อืมโอ้ก็สิเป็นพวกเทพพวกเซียนต่างๆ
แม่นบ่ อืม
ก็เข้ามาเอง
อืม
อยู่ที่ว่าแต่ละท่านโดดเด่นด้านใดด้านใดก็อ๋อ
แม่น ถ้าห้องใหญ่มันเปิดแล้วเดะห้องใหญ่เพิ่นเปิดห้องใหญ่เพิ่นอนุญาตแล้วก็เหลือแต่เราสิรับเอา
ครับผม อืม
เหลือแต่เราสิรับเอาเหลือแต่เราสิฝึกปฏิบัติเอาบัดนี้
โอ้
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ความสัมพันธ์ของบุญเก่านำ
โอ้
อันนี้สำคัญอยู่
โอ้อันนี้คือต้องของท่านพระอาจารย์ก็ต้องมีความเกี่ยวพันกับ
มันต้องมีฐานมาก่อนจั่งซั้นล่ะ
ครูบาอาจารย์ในโลกทิพย์นำ
แม่นมันต้องมีฐาน
อืม
ก็คือมันเข้ากับพุทธศาสนาคือ การเวียนว่ายตายเกิดไหม
ครับผม
เราบ่สามารถว่าชาติหนึ่งชาติใดเราอาจสิไปเกิดอยู่หั้นอยู่นี่จั่งซี้แหม
ครับเกิดเป็นหมูกาไก่แหน่เป็นคนนอกศาสนาพุทธแหน่เป็น
เออแม่น แม่นเออบ่รู้ว่าภพใดชาติใดลัทธิใดคือกันอาจสิเกิดเป็นฤาษีอาจสิเป็นเกิดเป็นพระขาวอาจสิเกิดเป็นพราหมณ์อาจสิเกิดเป็นไปอั่นบำเพ็ญอยู่อินเดียอยู่เนปาลหรืออาจสิไปเป็นอิสลามจั่งซี้แหม
อืม อือๆๆครับผม
นี่ล่ะเพราะฉะนั้นมันก็เข้าอยู่หลักการของพระพุทธศาสนาว่าการเวียนว่ายตายเกิด
อ๋อ
เออการมีครูบาอาจารย์แต่ละประเทศแต่ละสายแต่ละสายจั่งซั้น
อื
เห็นบ่
มครับ
แล้วมันสิเป็นมาจั่งซี้ทันทีเลย
ครับ
อืม เราถึงน้อมเข้าไปหาพุทธะเราได้ข้างนอกก็ค่อยตอบๆๆๆเข้ามาเรียนรู้ในศาสตร์ของพุทธะ
อืม อื ม โอ
แม่นบ่เออเนี่ย
้ โอ้แสดงว่าบุคคลที่มาปรึกษาท่านพระอาจารย์นี่สมมุติว่าบางคนไปประกอบอาชีพอยู่ฝรั่งเศสสมมุติฝรั่งเศสเขานับถือศาสนาคริสต์
อืม
เขาก็ต้องเอาบทสวดเกี่ยวกับไอ้
มีคิดฝรั่งนี่ล่ะบ่กล้าสวดบ่กล้าเฮ็ดน่ะ <laughs> อะ
เพราะอิหยังครับ มันย้านเขารู้ภาษาติครับรึจั่งใด
บ่แม่นมันไปบ่เป็นแหม
เออหรือว่าบ่
มันก็เลยว่ามันบ่ได้ใช้เลยเดะ
โอ้มันบ่เคยมีเคสตัวนี้มาหามั้งครับ
แม่นก็อาจสิแม่นก็ได้หรืออาจสิ จั่งใดล่ะมันก็อาจสิบ่เคยมีมาหาหรือเราก็อาจสิบ่เคยสวดอันตัวนี้
โอ้บ่เออนี่ก็เลยบ่ได้เกิดขึ้นในจิตในสภาวะที่
เออ มันก็เลยบ่ได้เกิดขึ้นในสภาวะอันนี้แหม
อ๋อ โอ้ก็เลยยังบ่รู้ว่า
อันนี้มีอันนี้ล่ะที่ว่าบ่ได้เฮ็ดน่ะ
โอ้ โอ้โอ้ศาสนาเกี่ยวกับไอ้เทพเจ้าของทางศาสนาคริสต์นี่พลังงานเพิ่นยังบ่ได้เข้ามา
ก็สิว่า ก็บ่รู้คือกัน
โอ้
<laughs> ก็บ่รู้คือกันเดะ
โอ้ถ้าเกิดเป็นพวกพราหมณ์อิสลามนี่มี
มี
ทางจีนนี่มี
มี
โอ้ยกเว้นแต่ของฝรั่ง <laughs> อ้าวถ้าญาติโยมไปเฮ็ดงานเมืองนอกเมืองนาเนี่ยจึงช่วยเขาได้
<laughs> เราก็เอาของไทยล่ะเนาะถ้าเป็นของไทยเนาะ
โอ้
ก็หลายนะอย่างไปเกาหลีไปญี่ปุ่นไป
อืม
อเมริกาไปต่างประเทศจั่งซี้
โอ้นั่นก็ต้องอย่างนี้ถ้าเป็นไปเกาหลีญี่ปุ่นก็ต้องเอาธรรมของประเทศจีนเกาหลี
มันก็เอาอั่นแล้วแต่เราเนาะเอ้า
ครับ
แล้วแต่เราส่วนมากเราก็ มันก็คนไทยไปเนาะเราก็เอาทางไทยตัวนั้นนี่
โอ้เอาคนไทยอ๋อ
นอกจากเขาสิเอาอั่นเพื่อนเขามา
อื
แต่ว่าส่วนมากคนไทยเราไปนี่เขาก็สิเอาคนไทยนี่เอาภาษาไทยเรานี่ล่ะเป็นหลักก็ได้
ม อื ม ครับขอถามประเด็นต่อไปครับถามว่าไอ้การทำพิธีที่อาจารย์อนุเคราะห์สงเคราะห์ด้วย ด้ายผูกแขนก็ดีวัตถุมงคลก็ดีน้ำมนต์หรือว่านสีผึ้งอะไรก็แล้วแต่นี่ มันเขาเรียกว่าไอ้ตัวนี้พิธีกรรมนี้มันสามารถพลิกดวงพลิกชะตาได้บ่ครับ เสริม ส่งให้มันได้ดีขึ้น
มันเป็นกำลังใจ มันเป็นกำลังใจเด้อ
อืม ครับ
อันนี้มันเป็นกำลังใจของเพิ่น
ครับ
พลิกได้พลิกบ่ได้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับบุพกรรมและวาสนาของเพิ่นคือกัน
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยลองเงียบๆอันนี้สำคัญเด้ทางอีสานต้องบอกว่าทางอีสานเราเด้
ครับ
เมื่อก่อนมาอยู่ใหม่ๆเงียบๆเนี่ย อันนี้แล้วเด้อแล้วแล้วเด้อ ความเชื่อมั่นบ่มีแหม
อืม
แล้วแล้วบ่มันคือบ่น้อ
เออ
มันแม่นบ่น้อจั่งซี้นะ
มันแค่ว่าบ่มีพิธีรีตองมันก็เลยดูบ่ขลัง
มัน ทางอีสานเรานี่มันสิเบิ่งแนวนี้ล่ะเอ้าคือคราวเดียวหนึ่งเอ้าคือบ่ได้ยินเสียงสวดอิหยัง
อืม ครับ
แน่
อืม
เป็นจั่งซี้เด้ บาดนี้เราก็เลยว่าถ้าแม่นอยู่ซื่อๆหรือแนวนี้ใช้จิตซื่อๆนี่บ่ได้ มันบ่แม่นการเสริมกำลังใจให้เขา มันบ่เฮ็ดให้เขาอุ่นใจเว้าง่ายๆซะ
อื มครับ
บาดนี้มันก็จำเป็นต้องมีขึ้นมา พอมีขึ้นมาแล้วมันก็จำเป็นต้องสวดให้ได้ยิน พอสวดได้ยินเพิ่นสวดได้อีหลีเพิ่นเฮ็ดให้อีหลีจั่งซี้น่ะ
ครับ
มันก็เป็นการเสริมกำลังใจเขาขึ้นมา
อืมอื
ให้กำลังใจเขาขึ้นมา
ม
ถ้าเรานั่งหลับตาอธิษฐานซื่อๆเอ้าแล้วแล้วล่ะจั่งซี้นะ
เขาก็บ่
บ่เชื่อใจอีกสงสัยอีกเด้อบัดนี้
บ่มั่นใจ เกิดวิจิตวิชาอีกเกิดลังเลสงสัยขึ้นอีก
นี่เป็นแล้วเด้ นี่อันนี้เป็นแล้วว่าซั่นเถาะไป
อ๋อ
อันนี้พ้อแล้ว
โอ้ <chuckles>
ก็เลยจำเป็นต้องสวดให้เขาได้ยิน
โอ้หรือไม่ก็ ต้องมีเครื่องวัตถุมงคลหรือสิ่งของพวกนี้ให้เขาไป
แม่มันเครื่ององค์ประกอบเขาว่าองค์ประกอบ
เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ
เอ้าส่ำนี้ติมันคือบ่เป็นตาอั่นขลังจั่งซี้แหม
อืม <chuckles> เออครับ
ว้ายของครูบาอาจารย์ของเพิ่นแฮ่งบ่ได้มีอิหยัง
ครับ อืม
จับนั่นกำนั่นกำนี่มา สมัยก่อนพระอาจารย์ใช้ก้านธูปเอาธูปไว้ไหนมันบ่มีบ่เอาธูปมาปักเอาธูปที่เขาปักมาเขียนเอาธูปที่เขาปักมาให้จั่งซี้
ครับ
เอาไปไล่ผีก็มี
อืมครับ
เอามันได้อยู่ติครับจั่งซี้
อื
เนี่ยเห็นบ่
ม
ความเชื่อถือมันน้อยเดะบัดนี้
ครับผม
ทั้งที่ว่ามันเฮ็ดได้นี่ล่ะแต่ความเชื่อถือเขาบ่มี
ครับ
มันง่ายโพด
อืม
มันง่ายโพด
โอ้เลยต้องมีเครื่องของเขาเรียกว่าของประกอบพิธีองค์ประกอบพิธีให้น่าเชื่อถือ
<laughs> เครื่ององค์ประกอบเขา ให้น่าเชื่อถือขึ้นมา
<chuckles> ครับผมเพื่อสร้างศรัทธากับคนครับผม
นั่นล่ะ
ครับ